ตั้งไว้เลยครับเพื่อนยังไง อ่านเอื้อนเอานะครับเนาะบัตร รูปเลยรูปเลยเพื่อนยังเอื้อนเอานะครับเพราะว่าเราอ่านแล้วเป็นทางบัตรเรียงตามบัตรเพื่อนนะครับเนาะ ยกสำรับเข้ามาครับภัตตาหารเฮาเฮามาไว้ครับกล่าวคำถวาย ภัตตาหารถวายกองบุญเนาะครับกองอัฐาเฮาคุณเจ้าเพิ่นเฮาก็รับพรท่าเดียวนะครับเนาะครับเพราะว่า เฮาเอ็ดรวดเดียวครับไม่มีหลายขั้นตอนนะครับอืมมันจะมีเสียเวลาครับ
กามเบโยเตตัสสะปาราติงโคลัมปนา รวกมาตมาตาดายาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินาลากิเรงก
ก็ให้ผู้ขาทั้งหลายได้พบศาสนาของพระศรีอริยะเมตไตรตนเลิศแล้วก็ให้ผู้ขาทั้งหลาย ได้พบยอดแก้วเก้าแล้วชื่อว่าเมืองนิรพานทุกตนทุกคนก็กาเตือนปาติปตังพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังสักกจังอรัตนังกโลมา
โน จะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปณิทิเต
หาพัดลมหาปลั๊กไฟมาแหน่
อ่าเดิน
เข้าแล้วเข้าแล้ว